สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้ซันจะมาชวนทำเมนูกล้วยๆง่ายๆ แต่อร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมกล้วยกันก่อนนะคะ กล้วยเราจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เลือกหวีที่ห่ามๆไม่สุกมาก ตัดออกมาเป็นลูกๆ แล้วนำไปล้างให้สะอาดค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำให้พอท่วมนะคะ ใส่เกลือลงไป ใส่ใบเตยลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมแล้วรอน้ำเดือดสักครู่ค่ะ จากนั้นใส่กล้วยลงไปต้มจนสุกนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที หรือรอจนกว่าเปลือกกล้วยเนี่ยจะปริแยกออกจากกันค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ กล้วยของเราก็เริ่มสุกแล้ว สังเกตได้จากเปลือกกล้วยเนี่ยจะปริแยกออกจากกันนะคะ ให้รีบตักขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นได้เลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จะทำให้กล้วยของเราเนี่ยไม่เละและมีความหนึบค่ะ จากนั้นนำมาปอกเปลือกให้เกลี้ยง แล้วเตรียมนำไปนึ่งต่อนะคะ เราจะนึ่งด้วยไฟกลางใช้เวลาประมาณอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ เปิดฝาแล้วนำขึ้นมาพักให้เย็นลงอีกนิด แล้วเตรียมนำไปหั่นกันค่ะ เราลองมาหั่นดูเนื้อข้างในกันเลยนะคะ เนื้อข้างในเขาจะมีสีเหลืองสวยกำลังน่าทานเลยค่ะ นำไปเรียงจัดเสิร์ฟให้สวยนะคะ จากนั้นเรามาทำมะพร้าวคลุกกันค่ะ มะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ นำไปนึ่งประมาณ ห้า นาที วิธีนี้จะทำให้มะพร้าวของเราไม่เสียง่ายค่ะ นึ่งเสร็จแล้วนะคะ นำมาคลุกกับเกลือ น้ำตาล และงาคั่วค่ะ น้ำตาลนี่ใส่กะระดับความหวานตามชอบได้เลยนะคะ พอคลุกเคล้ากันดีแล้วนะคะ นำไปเสิร์ฟคู่กับกล้วยต้มของเราเลยค่ะ เรามาลองชิมกันดูนะคะ สีกำลังสวยเลยค่ะ กล้วยเหนียวหนึบกำลังพอดี หวานอร่อย ทานคู่กับมะพร้าวคลุกเข้ากันมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้ง่ายๆแต่อร่อยและมีประโยชน์ค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ